ศาสนาพิธีเรื่องการแสดงตอนเป็นพุทธมามะกะในการแสดงตนเป็นพุทธมามะกะสำหรับเยาวชนคนไทยนี้นอกจากจะเป็นหน้าที่ของผู้เป็นพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วยังถือเป็นหน้าที่สำคัญของทางโรงเรียนด้วยคือแต่ละโรงเรียนจัดให้มีการประกอบพิธีให้นักเรียนได้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะ รวมกันเป็นหมู่คณะโดยเลือกหาวันที่เหมาะทํากันอย่างน้อยปีละครั้งสำหรับระเบียบพิธีในการแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้นแบ่งออกได้เป็นสามขั้นตอนคือการมอบตัวการเตรียมการและพิธีการการมอบตัว ผู้ประสงค์จะประกอบพิธีต้องไปมอบตัวกับพระอาจารย์ที่มุ่งหมายจะให้เป็นประธานในพิธีซสก่อนถ้าหากเป็นเด็กควรมีผู้ปกครองนำไปและหากเป็นนักเรียนกลุ่มใหญ่ควรให้ครูหรือผู้แทนของโรงเรียนนำรายชื่อนักเรียนที่จะเข้าพิธีไปเท่านั้นไม่จำเป็นต้องนำตัวนักเรียนทุกคนไปเมื่อไปถึงพึงนำพานดอกไม้ทูบเทียน น้อมถวายแด่พระอาจารย์กราบด้วยเบญจางคัประดิษฐ์3ามครั้งถ้าเป็นการมอบตัวหมู่ครูหรือผู้แทนพึงปฏิบัติเช่นเดียวกันพร้อมกับถวายบัญชีรายชื่อผู้ที่จะเข้าพิธีเมื่อกราบเสร็จแล้วนั่งพระเพียบประนมมือ เพื่อฟังข้อแนะนำและนัดหมายของพระอาจารย์ครั้นตกลงกําหนดการเรียบร้อยแล้วให้นิมนต์พระพิสุที่จะเข้าร่วมพิธีตามจำนวนที่ต้องการซึ่งอย่างน้อยต้องมีสีรูปรวมทั้งพระอาจารย์แล้วกราบปลาพระอาจารย์ด้วยเบญจางคประดิษฐ์อีกสามครั้ง คือขั้นเตรียมการได้แก่การเตรียมสถานที่และเตรียมตัวของผู้แสดงตนการเตรียมสถานที่เป็นเรื่องของฝ่ายสง์เพราะพิธีแสดงตนเป็นพุทธมามะกะนี้ควรประกอบขึ้นในวัดเป็นเหมาะที่สุดควรจัดในพระอุโบสถหรือบริเวณวิหารหรือสาลาการประเรียนก็ได้สำหรับสถานที่ในพิธีควรจัดโต๊ะหมู่บูชา มีพระพุทธรูปเป็นประธานพร้อมกับเครื่องบูชาซึ่งเป็นส่วนที่ผู้แสดงตนเป็นพุทธมามก,กะร่วมกันจัดหาเครื่องบูชานั้นจัดไว้เบื้องหน้าพระพุทธรูปถัดจากเครื่องบูชาออกมาให้จัดธรรมาทไว้สำหรับพระอาจารย์ให้โอวาทและจัดอาสนะสงไว้ด้านหลังของพระอาจารย์เรียงเป็นแถวหน้ากระดาน ผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะควรเตรียมชุดขาวสำหรับใส่มาในพิธีเพื่อเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์แต่ถ้าเป็นการแสดงตนเป็นหมู่เช่นนักเรียนหรือข้าราชการนิยมแต่งเครื่องแบบแต่ต้องถอดรองเท้าในเวลาเข้าพิธีนอกจากนี้ควรเตรียมเครื่องสการะสำหรับถวายพระอาจารย์เฉพาะตนด้วยได้แก่พานดอกไม้ทูบเทียน หรือเตรียมเครื่องไทยธรรมไว้ถวายพระสงฆ์ในพิธีด้วยตามแต่จะศรัทธาสำหรับพิธีการการแสดงตนเป็นพุทธมามะกะนั้น เมื่อถึงเวลาประกอบพิธีพระอาจารย์และคณะสงฆ์จะดำเนินเข้าสู่พิธีกราบพระพุทธรูปแล้วนั่งประจำตามอาสนะที่ได้จัดไว้ตัวแทนผู้แสดงตนเป็นพุทธมมะกะจะจุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัยและกล่าวนำบูชาพระรัตนตรัยด้วยการนั่งคุกเข่าประนมมือผู้นำจะกล่าวนำคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทที่ว่าอิมินาสกาเรนะและตามบทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยที่ว่านโมตัสสะและอรหังสัมมาสัมพุทโธเมื่อบูชาพระรัตนตรัยครบแล้ว จึงเปลงคำปฏิญาณตนเป็นพุทธมามะกะโดยผู้ข้าพิธีต้องเปลงคำปฏิญาณตนฉะฉานต่อหน้าพระสงฆ์ทั้งคำบาลีและคำแปลเป็นตอนๆจนจบคำปฏิญาณ เมื่อผู้แสดงตนกล่าวคำปฏิญาณจบแล้วพระสงฆ์จะกล่าวคำสาธุพ,พร้อมกันและพระอาจารย์ผู้เป็นประธานในพิธีจะให้โอวาทในการปฏิบัติตนเป็นพุทธมามกะและให้พรที่ได้มีความตั้งใจที่จะกระทำความดีให้สมกับที่ได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ เมื่อจบโอวาทแล้วผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะจะเปล่งเสียงสาธุการว่าสาธุแล้วนั่งคู่ข่าประนมมือกล่าวคำอาราธนาศินโดยพร้อมเพรียงกันจากนั้นตั้งใจรับไตรสรนาคมสามครั้งว่าพุทธังสรนังขฉามิทำมังสรนังขฉามิสังคังสรนังขฉามิการกล่าวย้ำทวนถึงสามครั้ง เือเป็นการยืนยันความมั่นใจของผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะว่าเต็มใจที่จะรับเอาพระรัตนตรัยมาเป็นสรณะที่พึ่งจริงๆใละภายหลังรับศีลห้าแล้วกล่าวคำยืนยันขอสมาทานศีลห้าที่ว่าอิมานิปัญจสิกขาประธานิสมาธิยามิซ้ำอีกสามครั้งเช่นกัน จากนั้นพระอาจารย์จะกราบอนิสงส์ของศีลผู้แสดงตนกราบสามครั้งผู้แสดงตนเป็นพุทธมามะกะถวายเครื่องทยธรรมทูบเทียนดอกไม้แล้วกราบตรงหน้าพระอาจารย์และกรวดน้ำพร้อมประสงค์กล่าวอนุโมทนาและประนมมือตั้งใจรับผรเมื่อจบแล้วกราบสามครั้งเป็นเสร็จพิธี พุทธมามะกะแปลว่าผู้รับเอาพระพุทธเจ้าเป็นของตนพุทธมามะกะบุคคลแรกของชาวโลกคือพระอัญญาโกนธัญญะด้วยในวันเพ็ญเดือนแปดท่านและสหายทั้งสี่ได้ฟังพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นครั้งแรกและได้เข้าถึงธรรม โดยได้รับพระพุทธเจ้าเป็นของตนและได้เปลงวาจาขอบรนประชาอุปสมบทต่อหน้าพระพักจนบังเกิดพระสงฆ์องค์แรกของชาวโลกในวันอาสารหาบูชาอันยิ่งใหญ่นี้ชาวพุทธทุกคนต่างน้อมรำลึก ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้มีพระบริสุทธิ์ที่คุณที่แจ่มกระจ่างแล้วจนเกิดปัญญาที่คุณได้ทรงตรัสรู้พระธรรมอันประเสริฐด้วยพระองค์เองและด้วยพระกรุณาที่คุณต่อชาวโลกทรงประทานพระธรรมคำสั่งสอนจนบังเกิดสาวกองค์แรกที่ได้ทำหน้าที่สืบสารถ่ายทอดพระธรรม ให้ชาวพุทธได้รู้คุณค่าของการเป็นพุทธมามะกะผู้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งอันประเสริฐมาจนถึงทุกวันนี้วันอาสารหาบูชาจึงเป็นวันอีกวันหนึ่งที่ชาวพุทธทุกคน ควรได้มีโอกาสกระทําพิธีพุทธมามากะประดุจเดียวกับพระอัญญาโกนธัญญะที่ท่านได้ปฏิบัติในพุทธการโดยน้อมนําเอาพระธรรมที่ชี้ให้เห็นหนทางไปสู่ความสุขภายในตนมาปฏิบัติให้เข้าถึงพระรัตนไตรัยภายในอันเป็นสรณะที่แท้จริงเมื่อชาวพุทธทุกคนได้พบพระรัตนไตรยัยและเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในความสุขอันสมบูรณ จะบังเกิดแก่พุทธมามกะอย่างแท้จริง พิธีเรื่องบทสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยการสวดมนต์ไหว้พระบูชาพระรัตนตรยัยการสวดมนต์ไหว้พระเป็นการทำจิตใจให้สงบเพื่อะระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรยัยคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เราควรสวดมนต์ไหว้พระในตอนเช้าก่อนเข้าห้องเรียนช่วงบ่ายหลังเลิกเรียนในตอนกลางคืนก่อนเข้านอนเราควรทำความเข้าใจกับความหมายของบทสวดมนต์และท่องจำบทสวดมนต์ให้ได้อรหังสัมมาสัมพุทโธพะควาพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ดับแล้วซึ่งกิเลส รรสรูร้ชอบได้ด้วยพระองค์เองพุทธังพระควรังอภิวาเทมิข้าพเจ้าอภิวาพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบสวาขาโตพระควาตาธรรมโมพระธรรมเป็นคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธรรมมังนมัสามิข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรมกราบสุปฏติปันโนพระควะโตสาวะกะสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วสังขังนามามิข้าพเจ้านามัสการพระสงฆ์ ราศาส,สนาพิธีเรื่องบทสวดแผ่เมตตาการแผ่เมตตาการแผ่เมตตา เป็นการช่วยลดความเห็นแก่ตัวของตนเองโดยให้มีจิตนึกถึงผู้อื่นต้องการให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ดังนั้นเมื่อเราตั้งใจสวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วให้เราตั้งใจแผ่เมตตาขอให้ผลแห่งความดีที่เราตั้งใจทำช่วยให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ต่างๆการแผ่เมตตาควรตั้งจิต และกล่าวดังนี้สเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นอเวอราจงเป็นศพเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรกก่กันและกันเลย สัพเพสัตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งเส้นอัพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสัพเพสัตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งเส้นอานิคารองเป็นสุขเป็นสุขเธอจะได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น,น,ส,นสุขีอัตานตานปะริหารานตุาานตจงมีความสุขกายสุขใจ,จ,ขขใจรักษาตน,าตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลาย,าายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปสัพเพสัตาสัสว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชลาผู้ช้าที่เกิดเป็นอันใดช้าที่เกิดเป็นสังเสริฐช้า ที่เกิดเป็นโอปปาติกาจงมารับกุศลผลบุญให้ทวนทัวท,ทุกตัวเธอ พิธีเรื่องการกรวดน้ำข้อปฏิบัติในการกรวดน้ำคือ 1>, 1. เมื่อพระสงฆ์เริ่มให้ผรว่ายะถาวาริวหาให้เริ่มหลังน้ำอุทิศส่วนกุศลโดยไม่เอานิ้วมือไปกั้นสายน้ำแต่ให้น้ำไหลลงภาชนะรองรับอย่างต่อเนื่อง 2. อง 2> ขณะรินน้ำ ต้องตั้งใจอุทิศส่วนบุญให้แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วยคำว่าอิทังเมยาตีนังโหตุสุขิตาโหนตุยาตะโยหรือจะนึกกรวดน้ำเป็นภาษาไทยก็ได้และนึกระบุชื่อหรือนึกหน้าของผู้ล่วงลับไปแล้ว 3. เมืม่อพระสงฆ์สวดบทว่าสัพพีติโยให้เทน้ำที่เหลือลงในภาชนะรองรับทั้งหมด แล้วตั้งใจรับพรที่พระสงค์สวดให้จนกว่าจะจบก็วนาสสตุมาเต็มพวันวันตระโยสุขีธีคายุกวันพวัสสักธิยวิวานจานดุสสัมพโรภาวันตุเตม หลังจากรับพรเสร็จแล้วให้นำน้ำไปเทที่โคนต้นไม้หรือพื้นที่ที่สะอาดอย่านำไปเทในพื้นที่สกปรกเรียนทุกท่านนั่งคุกเข่าประนมมือตั้งใจกราบคณะสสงโดยพร้อมเรียงกันนะครับกรากรากรา